สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกันอีกแล้วครับกับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ มาเยี่ยมชมแปลงนานะครับ ที่หลังจาก เราตัดต้นข้าวไปเมื่อประมาณต้นเดือน กันยานะครับมาดูสภาพครับพอตัดแล้วก็ฝน มาน้ำท่วมข้าวพอดี ตอนนี้น้ำเริ่มลดลงแล้วแต่ว่าสภาพที่เห็นนะครับ มีบางส่วนที่มันเน่าตายอยู่ในน้ำแล้วก็ข้าวก็ดูห่างมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ รอบๆแปลงนานะครับที่ผม ทำในลักษณะเกษตรผสมผสานนะครับ เนี่ยก็จะดู เนี่ยเป็นต้นไม้แดงนะครับที่ผมปลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับ กำลังงามแล้วก็นี่ต้นเพกาเตี้ยนะครับ ก็พยายามปลูกหลายๆอย่างแซมไว้ด้วยกันนะครับมีทั้งข่านะครับ เนี่ยสะเดาก็มีสะเดาก็ขึ้นเองตามธรรมชาติมันได้ปลูกนะครับ แซมด้วยมะเขือโหระพานะครับ หรือแม้กระทั่งต้นกระเจียวป่านะครับที่เห็นนี่เป็นต้นกระเจียวป่านะครับที่ ขุดมาปลูกไว้นะครับ อันนี้เป็นต้นประดู่นะครับปลูกปีนี้ก็เข้าปีที่สามนะครับสูงท่วมหัวแล้วครับ เนี่ยด้านข้างก็พยายามแซมพืชหลายอย่าง ตะไคร้ น้อยนานะครับ เนี่ยโหระพาตามด้วย ถั่วพูนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยถั่วพู ไม่ได้ทำค้างให้ดีเท่าไหร่ครับมันก็ไต่เลื้อยขึ้นไปบนต้น เพกาเตี้ยแล้วครับอีกหน่อยก็จะได้ กินลูกแล้วครับเนี่ยเพิ่งเริ่ม จะเป็นตุ่ม ดอกนะครับ เนี่ยครับ ให้ดูนะครับเป็นตุ่มดอกเล็กๆนะครับผม กล้องไม่โฟกัสเลยครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น ต้น น้อยหนานะครับ ก็ได้กินลูกทุกปีนะครับ อันนี้ผักติ้วนะครับที่ขุดมาจากป่านะครับมาปลูก ก็ได้เอาไปต้มเห็ดแกงเห็ด ต้มปลาครับอร่อยนะครับ ทำให้น้ำแกงเนี่ยมีความกลมกล่อมครับ บรรยากาศทั่วไปก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะแลดูรกหน่อยนะครับยังไม่ได้มาตัด หญ้านะครับช่วงนี้ งานเยอะหน่อยครับทั้งงานกรีดยางพารานะครับ นี่นะครับเนี่ยพริกพริกเกลือนะครับแล้วก็เก็บกินตลอดนะครับปลูกครั้งเดียว อยู่ได้หลายปีนะครับต้นพริกพื้นบ้านครับเป็นพริกที่มีความ ทนทานต่อโรคและก็สภาพอากาศนะครับ นี่เห็นครับ โดยเฉพาะตะไคร้นะครับก็จะปลูกเยอะเป็นพิเศษนะครับ เนี่ยไม้แดงในต้นนี้ก็โตแล้วครับปลูกพร้อมกันกับต้นเมื่อกี้แต่ว่าต้นใหญ่กว่านะครับ นี่ฝรั่งกิมจูก็มีนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่แกก็ได้ เก็บกินลูกเรื่อยๆนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูลูกนี่กำลังจะ ใกล้เก็บได้แล้วนะครับ ฝรั่งกิมจู อันนี้ก็เป็นต้นผักกาบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับที่เราเอายอดเอาดอก อ่อนไปดองนะครับอร่อยนะครับ เนี่ยปลูกคา อันนี้เป็นคันนาที่ปลูกต้นยางนาไว้นะครับ สามต้นด้วยกันต้นสูงใหญ่แล้วครับยางนาปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นยางนานะครับ เนี่ยปลูกบนคันนาเลยนะครับเนี่ย ต้นใหญ่มาก มัน แตกแขนงออกมานะครับเป็นลักษณะ เนี่ยสองต้นเพราะว่าตอนเล็กๆครับโดนวัวกินแล้วก็ แตก ต้นใหม่มาอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นแฝดเลยนะครับดูนะครับต้น เนียนสวยมากเลยครับต้นยางนาต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยครับผม ดูด้านบนครับ ทรงพุ่มด้านข้างก็จะแผ่ออกมาครับผมยังไม่ได้ทำการตัดแต่ง กิ่งเลยครับปีนี้มันก็จะแผ่ออกไปกลาง ทุ่งนาเลยนะครับซึ่ง ข้าวบริเวณที่อยู่ใต้ทรงพุ่มมันก็จะล้มทุกปีนะครับ เพราะว่ามันโดนบักไอ้บด บังแสงแดดนะครับ ในด้านล่าง ก็จะแซมด้วยต้นกระเจียวป่านะครับ เนี่ยก็ปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้หลายปีนะครับ เป็นพืชที่ทนหัวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ทนแรงนะครับผม เข้าก็ได้กับทุกสภาพดินนะครับต้นกระเจียวป่า เดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยมีแล้วครับในป่าเพราะว่า ชาวบ้านเขาก็ไปขุดมาปลูกไว้ในสวนในไร่นาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นที่สองนะครับต้นนี้ กับต้นเมื่อกี้มันจะแตกต่างกันนะครับเมื่อกี้ต้น ยางนาต้นเมื่อกี้ผิวมันจะเรียบเนียนสวยแต่ตอนนี้มันจะเป็น เนี่ยขรุขระไม่รู้ว่าเป็นคนละสายพันธุ์หรือเปล่าครับเพราะว่าต้นยางนานี่ก็มี หลายชนิดนะครับ เปลือกแตกขรุขระแต่ว่าลำต้นก็ใหญ่ดีนะครับ แน่เดี๋ยวไปดูอีก ต้นหนึ่งนะครับ ต้นที่สาม เนี่ยกระเจียวป่า เนี่ย กอใหญ่นะครับการปลูกปลูกครั้งเดียวมันก็จะปีต่อต่อไปมันก็จะแตกกอแล้วก็ขุดแยกหน่อแยกต้นเอาไปปลูกใหม่ได้นะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ลักษณะ ผิวของลำต้นก็จะขรุขระเหมือนต้นเมื่อกี้เลยนะครับ ต้นยางนานะครับหรือบาง ผมเห็นในข้อมูลนะครับเขาเรียกว่าเป็นพญาไม้แห่งเอเชียนะครับเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนนะครับบางต้นก็ อายุยืนถึงประมาณ สามสี่ร้อยปีเลยนะครับ เนี่ย ปลูกบนคันนาเลยนะครับเนี่ยด้านข้างก็จะเป็นนาข้าวนะครับผม ผมซื้อต้นยางนามาปลูกตอนนั้นก็ ต้นละสิบบาทนะครับ สมัยนั้นมันเป็นช่วงที่ พรบว่าด้วยเรื่อง ไม้สงวนนะครับพวกยางนาพวก พะยูงนะครับยังไม่มีการปลดล็อกให้ปลูก หรือว่าตัด ได้ในที่ดินของตนเองนะครับการปลูกครั้งแรกก็จะมีเสียงคัดค้านครับ จากชาวบ้านรอบข้างนะครับ ว่าเป็นไม้ที่ ปลูกแล้วตัดไม่ได้นะครับแต่ว่าผมก็ ตัดสินใจปลูกเลยครับคิดว่าถ้าตัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้มันมีระบบนิเวศวิทยาในไร่นาของตัวเองแล้วก็เป็นการช่วยเหลือโลกนะครับเพิ่ม ออกซิเจนนะครับให้กับ โลกด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ได้ ทำการโรยเชื้อเห็ดละโงกลงไปนะครับบริเวณ รอบๆนะครับราก ของต้นยางนาครับซึ่ง สามต้นนี้นะครับปีที่แล้วผมก็ทำการโรยเชื้อเห็ดละโงกไว้แต่ว่ามัน เห็ดละโงกยังไม่ขึ้นนะครับปีนี้ก็ต้องรอดูปีถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกต้นหนึ่งที่ผมได้เก็บเห็ดละโงกมา สองปีแล้วนะครับผม ต้นนี้ก็จะเป็นต้นยางนานะครับที่ผมเคยลงในคลิป เก็บเห็ดละโงกนะครับผมเนี่ยปีนี้ก็ได้เก็บเห็ดละโงก เฉพาะบริเวณรอบๆต้นนี้ก็เข้าปีที่สองครับปีนี้ก็ได้เก็บ รอบที่สามนะครับคือเห็ดละโงกมันออก สามรอบนะครับ แต่ละรอบก็จะทิ้งช่วงไปสักประมาณ เดือนกว่าๆก็จะออก รอบใหม่นะครับเนี่ยบริเวณนี้ที่ เคยเก็บ แต่ละ ครั้งมันก็ ออกวันละประมาณ สิบถึงยี่สิบ ดอกนะครับ รอบหนึ่งก็จะออกสักประมาณ สี่ถึงห้า วันติดติดกันเลยนะครับ มากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะครับที่เคยเก็บ เนี่ยที่มีต้นสับปะรดอยู่ด้วยนะครับ เป็นการเอาเชื้อเห็ดละโงก โดยใช้เชื้อเห็ดจากธรรมชาตินะครับ ใช้ดอกเห็ดละโงกนะครับที่มัน บานแล้วนะครับไม่ถึงกับแก่จนเกินไปนะครับแล้วก็มา ปั่น ถ้ามีเครื่องปั่นครับปั่นผสมกับน้ำนิดหนึ่งให้มันสะดวกต่อการปั่นแล้วก็มา ผสมกับน้ำอีกนะครับ แล้วก็มาราดรด เนี่ยรอบๆบริเวณราก ห่างๆต้นก็ได้นะครับรากฝอยหรือว่ารากที่อยู่ใกล้เคียงครับแล้วก็มาราดมารดแล้วก็พยายามหา พวกเศษหญ้าเศษฟางครับมาคลุมนะครับไม่ให้หน้าดินมัน แห้งจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งนะครับหลังจากที่เรา เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับท่านที่ทำนาครับมีฟาง เอามาคลุมไว้เลยนะครับผม เนี่ยอย่างของผมก็จะมีตัวนี้นะครับต้นกระเจียวป่าที่ผมปลูกไว้มันก็จะ ขึ้น นะครับ ขึ้นเยอะแถมนี้ก็ก็จะช่วยคลุมดิน คลุมหน้าดินได้อย่างดีอีกทางหนึ่งเลยนะครับ แถวนี้ก็จะเก็บประจำนะครับเห็ดละโงกที่ผมเคยเก็บสองสามรอบมันก็จะขึ้น บริเวณใต้ กอต้นกระเจียวป่านะครับ เนี่ยต้นสับปะรดผมก็หามาปลูกไว้บนคันนานะครับ เนี่ยนาข้าวอินทรีย์ของผมนะครับ เกือบล้มแล้วครับเพิ่งจะตั้งท้องนะครับ เป็นข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ในการปลูกแบบอินทรีย์แท้ๆนะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศโดยทั่วไปช่วงเช้าๆนะครับของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ